ศูนย์บริการนวัตกรรมเวชสำอางแบบครบวงจร หรือศูนย์ ICOS ตั้งอยู่ที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย วว.คลอง 5 จังหวัดปทุมธานี ศูนย์ ICOS จัดตั้งขึ้นเพื่อปิดช่องว่างของการเปลี่ยนงานวิจัยพัฒนาในห้องทดลอง ไปสู่การผลิตเป็นต้นแบบสินค้าเพื่อทดลองตลาดในเชิงพาณิชย์ เป้าหมายของศูนย์ ICOS เพื่อบริการนวัตกรรมเครื่องสำอางแบบครบวงจร Total Solution โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมแก่ผู้ประกอบการในการต่อยอดงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ งานบริการของศูนย์ ICOS ประกอบด้วย 1. บริการวิจัยและพัฒนา ได้แก่การสกัดสารสำคัญ ศึกษาสารสำคัญในรูปแบบการกักเก็บ หรือ Encapsulation พัฒนาสูตรเครื่องสำอางและเวชสำอางโดยนักวิจัยที่มากประสบการณ์ 2. บริการวิเคราะห์ทดสอบประสิทธิภาพและความปลอดภัยของเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์สมุนไพร เช่นผิวขาวกระจ่างใส ชะลอความแก่ ต้านริ้วรอย ลดการหลุดร่วงของเส้นผม โดยมีห้องปฏิบัติการทดสอบการระคายเคืองที่ได้รับมาตรฐาน OECD GLP เช่น ต่อผิวหนัง ดวงตา การแพ้ ความเป็นพิษต่อเซลล์ เป็นต้น 3. รับฝึกอบรม ถ่ายทอดองค์ความรู้ เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ที่สนใจ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เช่น ถ่ายทอดวิธีการผลิตเครื่องสำอาง การจัดการสถานที่ผลิตเครื่องสำอางตาม ASEAN Cosmetic GMP เป็นต้น 4. บริการผลิตสินค้าต้นแบบในระดับอุตสาหกรรมแบบครบวงจรหรือ One Stop Service เพื่อตอบโจทย์ของผู้ประกอบการทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กที่ต้องการผลิตสินค้าใหม่ เพื่อทดลองตลาดก่อนนำไปสู่การขยายการผลิตที่สูงขึ้น จึงมั่นใจได้ว่าศูนย์ ICOS เป็นแรงสนับสนุนให้ผู้ประกอบการในทุกก้าวของความสำเร็จ